หลายๆท่านเองก็อาจจะไม่มีเงินทำบุญหรือไม่มีสิ่งของที่จะทำบุญก็เกิดความคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกับท่านอื่นๆหรือเหมือนกับหลายๆท่านที่มีทรัพย์สินเงินทองเยอะก็ได้ทำบุญเยอะพอคิดอย่างนี้ก็เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองไม่มีวาสนาที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองแต่จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนั้นเราสามารถที่จะทำได้หลายทางด้วยกันถึงแม้ว่าเราเองไม่ได้มีทรัพย์สมบัติหรือมีเงินทองมากเราก็สามารถที่จะทำบุญได้พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ3ก็คือการทำบุญ3ประการอันได้แก่การให้ทานการรักษาศีลแล้วก็การเจริญภาวนาซึ่งการให้ทานนี้ก็เป็นทานบารมีคือการให้การสละเป็นจาคะละสิ่งที่เป็นมลทินอยู่ในจิตใจก็คือความตระหนี่นั่นเองเราให้ได้ทั้งสิ่งของอย่างเช่นเราให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มหรือประทีปโคมไฟเราสามารถทำบุญให้กับคนยากคนจนหรือแม้แต่คนที่อยู่ในศีลเราก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าเราไม่มีในเรื่องของการให้สิ่งของต่างๆแบบนี้เราเองก็รู้จักการให้อภัยการที่เราคิดไม่ดีเราคิดร้ายกับผู้อื่นพยาบาทผู้อื่นเราก็ยกโทษเราไม่โกรธแค้นขัดเคืองใครแบบนี้ก็เป็นการให้และก็เป็นการให้ที่สูงด้วยเพราะเป็นเรื่องของจิตใจทำให้จิตใจเนี่ยมันสงบสงัดมันปราศจากความอาฆาตพยาบาททั้งหลายหรือเราเองจะให้ธรรมะเป็นทานก็ได้ถ้าเราได้ฟังได้ศึกษาหรือเราเข้าใจเราอยู่ในศีลในธรรมเมื่อเราปฏิบัติได้ปฏิบัติชอบเรารู้เราเห็นเราก็นำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั้นไปแจกจ่ายหรือไปแบ่งปันไปเผยแผ่เป็นการให้ทานที่ไม่ต้องใช้เงินแล้วก็ได้ผลบุญมากเช่นเดียวกันหรือแม้แต่เราเองอยู่บ้านเราตื่นเช้ามาเราหุงข้าวหาข้าวหาอาหารให้กับคนในบ้านอย่างเช่นพ่อแม่ของเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยท่านอายุมากแล้วไม่ค่อยสบายเราเองอาจจะหุงหาอาหารเตรียมน้ำให้ท่านได้กินได้ดื่มหรือแม้แต่ลูกหลานของเราเองที่กำลังเรียนกำลังทำงานเขาอาจจะไม่สะดวกในการหุงหาอาหารหรือลูกเรายังเล็กอยู่เราเองก็เลี้ยงดูแลสิ่งเหล่านี้เป็นการให้ทานทั้งสิ้นเริ่มจากคนในบ้านก่อนเพราะโดยปกติเราเองก็ต่างหุงหาอาหารกินที่บ้านการที่เราจัดหาอาหารให้คนที่บ้านนี่แหละคือการให้การสละการรู้จักละความตระหนี่เรามีกับข้าวก็แบ่งปันคนในบ้านให้ญาติให้พ่อแม่ให้พี่น้องให้ปู่ย่าตายายถือว่าเป็นการให้ทานทั้งสิ้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าเราตื่นเช้ามาหุงข้าวแล้วเทน้ำซาวข้าวลงไปในท่อถ้าระลึกถึงสัตว์ที่อยู่ในท่อแม้แค่ระลึกแค่นั้นก็ยังเป็นที่มาแห่งบุญ นับประสาอะไรกับการที่เราทำบุญให้ทานกับมนุษย์ด้วยกัน เราดูแลพ่อแม่ เราดูแลลูกหลาน ดูแลปู่ย่าตายาย ดูแลญาติพี่น้องก็เป็นการให้ทานทั้งสิ้น เพียงแต่เราเองอาจจะคิดว่าการให้ทานนั้นอาจจะต้องไปใส่บาตรหรือไปทำบุญที่วัด อันนี้ก็ถูกเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่สะดวก เราไม่มีเงินในการไปใส่บาตร เราไม่มีเงินในการไปวัดเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆ เราก็เริ่มจากที่บ้านของเรา แต่การที่เราเองจะทำบุญทำทานเพื่อให้ได้ผลได้อานิสงส์นั้น ก่อนให้เราควรจะดีใจ อย่างเช่นเราได้ทำอาหารให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทาน หรือทำอาหารให้กับญาติพี่น้องได้ทาน เราก็มีความดีใจ และขณะให้เราเองก็เกิดความเลื่อมใส ให้ไปแล้วก็เกิดความปลื้มใจ มีปราโมทย์มีปิติ การให้ทานแบบนี้มันก็นำพาให้เรานั้นมีความสุขจากการให้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานที่เราเลี้ยงหรือสัตว์เดรัจฉานทั่วๆไปที่เราพบเจอก็ยังได้บุญร้อยเท่า ให้ทานกับคนทุศีลคือคนไม่มีศีลอาจจะอยู่ในศีลบ้างไม่อยู่ในศีลบ้างในบางครั้งบางคราว การให้ทานกับคนทุศีลแบบนี้ก็ยังได้พันเท่า ถ้าลูกหลานญาติพี่น้องของเราพ่อแม่ของเราไม่อยู่ในศีลในธรรมก็เป็นที่มาแห่งบุญถึงแม้จะเป็นคนทุศีลแต่ถ้าให้ทานกับผู้มีศีลได้บุญแสนเท่า คือเราเองจะทำบุญกับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือกับพระภิกษุสงฆ์ถ้าท่านอยู่ในศีลในธรรมก็จะได้บุญแสนเท่า เราทำบุญที่บ้านหุงหาอาหารให้พ่อแม่กินออกไปใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ท่านก็อยู่ในศีลในธรรมพ่อแม่ก็อยู่ในศีลในธรรมก็ได้บุญแสนเท่าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการทำบุญให้ทานนั้นเราทำที่บ้านก็ได้ ถ้าเราเหลือเราก็แจกจ่ายไปใส่บาตรหรือไปทำบุญที่วัดก็ได้บุญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลายๆท่านเองที่กังวลว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญทำทานที่บ้านของเรานั่นเอง ลูกหลานของเราสามีของเราภรรยาของเราพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายหรือแม้แต่เพื่อนที่ทำงานเราสามารถแจกจ่ายกระทำบุญหรือแบ่งปันบุญด้วยการพูดจาที่น่ารักพูดจาด้วยคำที่มีประโยชน์และเวลาที่เราพูดไปก็มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตาคนฟังก็จะได้ประโยชน์มีความสุขจากการได้ยินได้ฟังในคำพูดหรือการสนทนาของเรานี่ก็เป็นที่มาแห่งบุญเป็นที่มาแห่งกุศลทั้งสิ้นเพราะว่าการที่เราเองได้ทำบุญนั้นก็ต้องมีกุศลคือมีสติมีปัญญาในการที่จะคิดพูดทำไปในทางที่ถูกต้องถูกทำแบบนี้ก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากอย่าไปปรุงแต่งมากว่าเราไม่มีโอกาสทำบุญเหมือนคนอื่นแต่จริงๆแล้วเพียงแต่เราไม่คิดอิจฉาไม่ริษยาไม่โกรธแค้นขัดเคืองใคร เราไม่ไปเบียดเบียนไม่คิดพยาบาทใครนี่ก็เป็นที่มาแห่งบุญเป็นที่มาแห่งกุศลเพราะคำว่าบุญนั้นมันเป็นความบริสุทธิ์มันเป็นความสะอาดถ้าเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากความตระหนี่ในความคิดในเรื่องของอกุศลต่างๆจิตใจนี้ก็จะสะอาดปราศจากกิเลสมันก็บริสุทธิ์เป็นบุญเป็นกุศลได้อยู่ตลอดเวลามันเป็นการสำรวมทั้งกายวาจาใจที่เป็นศีลศีลนี้พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสว่าเป็นมหาทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ใครรักษาศีลได้เนี่ยเป็นมหาทานนำพาไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไม่ว่าจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้นจากการทำร้ายผู้อื่นเว้นจากการเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายเว้นจากการพูดโกหกเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสิ่งเหล่านี้เป็นศีลทั้งสิ้นถ้าเรางดเว้นได้เราละเลิกได้ก็จะเป็นมหาทานเป็นที่มาของโภคทรัพย์เป็นที่มาของเงินทองดังนั้นทุกๆการที่เราสำรวมกายสำรวมวาจาหรือแม้กระทั่งสำรวมใจที่ไม่โลภไม่คิดพยาบาทหรือไม่มีความเห็นผิดสิ่งเหล่านี้เป็นที่มาของบุญเป็นที่มาของกุศลทั้งสิ้นหรือแม้แต่การเจริญภาวนาการอบรมจิตให้เป็นสมถะหรือให้ตั้งมั่นให้สงบก็เป็นการทำบุญทำกุศลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงขั้นวิปัสสนาคือเห็นสัจจะความจริงมีปัญญาที่รู้แจ้งในสิ่งที่มันไม่เที่ยงในสิ่งที่มันเป็นทุกข์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ในสิ่งที่เป็นอนัตตาก็จะเป็นมหาบุญใหญ่ที่นำพาไปสู่การหลุดพ้นจากกองกิเลสจากกองทุกข์ได้ดังนั้นเราเองไม่ต้องกังวลว่าไม่มีเงินไม่มีทองทำบุญวิธีทำบุญถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็รักษาศีลสำรวมกายสำรวมวาจาใจให้สะอาดหรือไม่ก็รู้จักการให้อภัยไม่โกรธไม่แค้นขัดเคืองผู้อื่นหรือฝึกอบรมจิตให้เป็นสมถะให้เกิดวิปัสสนามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเห็นสัจจะความจริงเพื่อที่จะหลุดพ้นจากกองกิเลสเพราะว่าการทำบุญนี้ไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ตามก็จะเป็นไปเพื่อที่จาคะคือละไอสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นหรือละตัณหาละอุปทานนั่นเองเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความหลุดพ้นจากกองกิเลสทั้งหลายทำจิตใจนี้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก็จะได้รับความสุขจากความสงัดจากความสงบหรือจากการที่รู้แจ้งเห็นจริงฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเองจะไม่มีเงินทำบุญให้ทานเราก็กลับมาสร้างบุญสร้างกุศลที่บ้านของเราหรือรักษาศีลสำรวมกายสำรวมวาจาและใจหรืออบรมจิตให้มันมีขึ้นให้มันมากขึ้นให้มันสงบสงัดปราศจากกิเลสมากขึ้นด้วยการเจริญภาวนาก็จะเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ